สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีนะคะ ประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับประเทศกัมพูชา จัดมหกรรมสินค้าไทยกัมพูชาครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ วันนี้นายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายนันทชัยโรจน์วรรณศิลป์ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี และพาณิชย์จังหวัดจันทบุรี ร่วมในพิธีเปิดมหกรรมสินค้าชายแดนไทยกัมพูชาครั้งที่ 1 โดยมีนายเกิดสุเทียผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินเป็นประธานเปิดงาน การจัดมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค ชายแดนไทยกัมพูชา มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนให้มีการเจริญเติบโตมากขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสทางการตลาดของสินค้าและบริการของการค้าชายแดนไทยกัมพูชา โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 พฤศจิกายน 2557 ณ จังหวัดไพลิน ประเทศกัมพูชา โดยได้นำสินค้าเด่นของไทย สินค้าคุณภาพส่งออก สินค้าจากประเทศกัมพูชา รวมทั้งสินค้าธงฟ้า มาจำหน่ายในราคาพิเศษ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมเจรจากับคู่ธุรกิจ ระหว่างผู้ประกอบการไทยกัมพูชา เป็นการสร้างเครือข่ายธุรกิจนำมาซึ่งความร่วมมือของทั้งสองประเทศ ให้เติบโตยั่งยืนต่อไป การจัดงานครั้งนี้คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนเป็นจำนวนมาก และช่วยเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการ ให้มีโอกาสทางธุรกิจ สร้างงานสร้างรายได้ โดยเฉพาะสินค้าเครื่องนุ่งห่ม สินค้าประเภทอาหารของกินของใช้ต่างๆนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยภายหลังร่วมเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมสินค้าชายแดนไทยกัมพูชาครั้งที่ 1 ว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของจังหวัดจันทบุรี ตามโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การค้าไทยของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก โครงการส่งเสริมการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ในการส่งเสริมพัฒนาการค้าชายแดนไทย ประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีเป้าหมายคือการขยายการค้าชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
จังหวัดจันทบุรีร่วมกับทางจังหวัดไพลินโดยหอการค้า จังหวัดไพลินโดยท่านประธาน สมเฮียงนะเป็นประธานหอการค้าจังหวัดไพลินแล้วก็ท่านนันทชัยเป็นประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันจัดงานไทยเอ็กโป นะขึ้นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดไพลินแห่งนี้โดยมีทางท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับเป็นฝ่ายประสานงานแล้วก็อำนวยความสะดวกร่วมกับหอการค้าของทั้งสองจังหวัดซึ่งงานนี้จัดเป็นครั้งแรก ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะ เปิดโอกาสให้ ทั้งสองจังหวัดนี้ได้มีการสร้างความสัมพันธ์ในทางการค้าสินค้าหลายๆอย่างจากเมืองไทยที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพสินค้าโดดเด่นเป็นที่นิยมของพี่น้องกัมพูชาอยู่แล้วเนี่ยนะก็จะได้นำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยนะมาเป็นคาราวาน รถเป็นร้อยกว่าคันเลยนะครับนำมาแสดงเพื่อที่จะให้ได้เลือกสินค้าดีๆของฝั่งไทยเราแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งต่อๆไปอีกกับทั้งสองฝ่ายให้ยั่งยืนต่อไปครับ
ทางด้านนายนันทชัยโรจน์วรรณศิลป์ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่า งานมหกรรมสินค้าระหว่างไทยกัมพูชาเป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน โดยหอการค้าจังหวัดจันทบุรีร่วมกับหอการค้าจังหวัดไพลินจัดงานแสดงสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยเพื่อจะมาค้าขายกับทางกัมพูชาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของผู้ประกอบการค้าของไทยที่จะขยายตลาดทางธุรกิจต่อไป
วันนี้เรามาในงาน แสดงสินค้าไทยในกรุงไพลินของกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือของทางภาครัฐและภาคเอกชน โดยหอการค้าจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับหอการค้าของกรุงไพลิน จัดงาน สินค้าอุปโภคบริโภคของไทย เพื่อจะมาค้าขายกับทางกัมพูชา ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของการจัดในครั้งนี้ครับ ก็อยากจะให้ ท่าน ที่ อยู่ในวงการค้านี่ลองมาสำรวจตลาดของกัมพูชาดูเริ่มจากไพลิน ชวนชาวจันทบุรีทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในแวดวงการค้าก็ อยากจะให้มาดูตลาดที่ไพลินนะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่มีอนาคต ต่อไปในที่จะทำให้เราค้าขายกว้างไกลไปใน อาเซียนได้ดีครับ ต่อไปก็มีที่พัตบอง แล้วก็มีที่พนมเปญในอนาคต